มาแกผัดกุยช่ายใส่หมูหนึ่งจานเลิศ มาเริ่มเลยเปิดกระแป๊ด ใส่น้ำมันลง ไปอย่างไวๆนะวันนี้ รีบมาก เดี๋ยวจะสาย ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ยี ใส่กระเทียม เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไป ผัดให้สุกๆหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่ใบกุยช่ายลงไป ปรุงรสด้วย ซอสมะตอ หอมมาก แล้วก็ใส่น้ำซุปไปนิดนึง น่ากินมาก ไปแกเสิร์ฟเลย เลิศ เสิร์ฟ เลิศ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแก ไป enjoy โรยพริกไทยนิดนึง ไปแกแล้วเจอกันแก เลิศ